เรามาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ย เรามาคนแรกเลยนะเนี่ย รอเพื่อนมาก่อน หวัดดีบัส อ้าวหวัดดีเบิร์ดนายมาแล้วใช่ไหม แล้ว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบอลจะมาโรงเรียนไหมเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบอลจะมาไหมเนี่ย หวัดดีเบิร์ดบาสอ้าวหวัดดีบอล พูดถึงก็มาพอดีเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ฉันเพิ่งคุยกับบาสว่านายจะมา เมื่อไหร่นายก็เพิ่งมาดิ นายก็เพิ่งมาเหมือนกันดิหวัดดี เดี๋ยวฉันขอดูเวลาก่อนนะเพื่อน ไปนาฬิกาแล้วไปนาฬิกาแล้วเหรอเพื่อนเดี๋ยวฉันไปก่อน บอลเราไปกับบาสก่อนนะ เบิร์ดบาสรอรุ่ย
เตรียมตัวเคารพธงชาติธงขึ้นตรง
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระเลิมประเทศไทยทวีวิชัยชโย
เตรียมตัวเคารพธงประจำโรงเรียน ธงประจำโรงเรียนไม่ยอมจะให้เป็นทาสใครทั้งหมดตรง
เรามาสายกว่ากว่าทุกคนในห้องอีก วันนี้เป็นเราเมื่อก่อนเป็นบาส เข้าไปเรียนก่อนดีกว่า
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นคาบคาบแรกก็คือวิชา วิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราไม่ได้
สวัสดีครับคุณครู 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 สวัสดีครับคุณครู
เดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะ อันอันนี้ใช้ไงบ้างครับ เด็กชายบอลเด็กชายเบิร์ดเด็กชายบาสเด็กชายโต้ง
ใช้ง่ายและสะดวกครับคัดเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราต้องแชร์ครับ คลิกที่ปุ่มไลค์ครับ คลิกเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการดาวน์โหลดครับ